สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านรับชมกับ isuzu d-max นะคะ d-max 4 ประตูค่ะ เกียร์ธรรมดาเครื่อง 2.5 SLX นะคะ เครื่องดีเซลคอมมอนเรลค่ะ เครื่อง 2.5 ประหยัดค่ะทุกท่าน สีสันตามรูปเลยนะคะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไรค่ะ แต่เอาไปใช้งานกันได้นะคะ วิ่งได้ปกติใช้งานกันได้สบายนะคะ เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซล อัตราการเร่งดีเยี่ยมวิ่งได้สบาย ห้องโดยสารกว้างๆ เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power นะคะ ราคา 118,000 บาทค่ะ ราคานี้คือตัดตามสภาพก่อนเก็บงานค่ะทุกท่าน รถมีเล่มมีทะเบียนชุดโอนครบนะคะ ภาษีเต็มค่ะ สนใจติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ คุยติดต่อเจรจากันโดยตรงได้เลย นัดดูรถก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ แอดมินขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ